วเนออ,อย่างนี้ต้องออกไปตรวจพื้นที่สักหน่อยแล้ว ทำไมความอุดมสมบูรณ์ของสองแปลงนี่มันช่งต่างกันเหลือเกินไหนดูสิตาเตอก็ไม่ค่อยจะดีมองไม่ค่อยจะเห็นเฮ้ยข้าวมนขึ้นชา้าเต่จริงเงินก็ไม่ค่อยมีใช้ไหนจะต้องใช้หนี้เขาอ,อีกอ้าใครมาอีกแล้วนั่นอ้าวรวยจะไปไหนแล้วนั่นกำลังจะเอาผักไปส่งที่ตลาดเ้ยพี่ไปอีกแล มื่อวานพิ่งก็ไปส่งก็อพอดีปลูกหลายย่างอะพี่อ้าวไม่ทํานาลิงเดียวเหรอครับผมท,ทําเกษตรทฤษฎีใหม่อะพี่ไปเอามาจังไหนอีกแล่ะเนี่ยปะทุพี่ไปอยู่ไหนวันนี้ก็ทําตามที่ในหลวงท่านสอนไงแล้วมันเป็นยังไงบ้างละ่ะเดี๋ยวผมไปส่งผักเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาอธิบายพี่ฟังแล้วกันนะเออบอกแล้วให้ใช้ไบโอดีเซลอ้าวสำรวยกลับมาพอดีเลยอ้าวกลับมาแล้วเล่ะเป็นไงบ้างละ่ะ ก็ดีอ่ะพี่เออเมื่อกี้พี่ถามผมถึงเรื่องกเกษตรทฤษฎีใหม่ใช่ไหมครับเนี่ยทฤษฎีใหม่เนี่ยนะพี่มันเป็นการจัดก,การด้านดินและน้อะํอมาให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะพี่โดยเฉพาะเรื่องน้ะํะเมื่อถึงหน้าแล้งนะก็จะไม่ขาดแคลนน้ามากเลยพี่เอาอย่างนี้นะพี่จนเดี๋ยวผมจะสอนพี่ท,ทําเกษตรทฤษฎีใหม่แต่พี่ต้องทาตามผมก่อนเลยนะขั้นแรกเลยอ๋อทีมงานขอไว้บอด้ มันเป็นการพึ่งพาตัวเองแบบง่ายๆอ่ะพี่มันอย่างนี้พี่พี่จะต้องแบ่งที่ดินของพี่ออ,อกเป็นส่วนๆสามสิบเปอร์เซ็นต์นี่ยพี่ก็ขุดสระกักเก็บน้ำไว้ใช้อืมอีกสามสิบเอร์เซ็นพี่ก็ใช้ปลูกข้าวไปอ่าอีกสามสิบเปอร์เซ็นตพี่ก็ใช้ปลูกผักแล้วก็ไม้ยืนต้นอืม และอีกสิบเปอร์เซ็นที่เหลือนะพี่ก็เป็นที่อยู่อาศัยของพี่นั่นแหละอือือย่างนี้เราใช้ที่ดินได้เต็มส่วนเลยสิใช่แล้วพี่ม,มันมีประโยชน์อย่างนี้นี่เองเออพี่จนพี่รู้หรือเปล่ากเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยมันมีประโยชน์มากเลยนะพี่อืออถ้าเราฟังอยู่ เนี่ยพี่ข้อดีของมันเนี่ยทำให้เราเนี่ยอยู่อย่างประหยัดอะ,ะแบบพออยู่พอกินนะพี่หน้าแรงเนี่ยนะก็ทําให้เราเนี่ยสามารถกักเก็บน้ําไว้ใช้ได้เออแล้วบางทีเนี่ยถ้าฝนตกตามฤดูดกาลเนี่ยก็ทําให้เรามีไรายได้ได้มากเลยอะ เออพี่แล้วข้อเนี้สําคัญมากเลยในกรณีที่เกิดอุทกภัยนะพี่ทําให้เราเนี่ยสามารถฟรื้นตัวได้อย่างรวดเร็วเลยโอ้โหมันดีขนาดนี้ใช่หรอใช่ก็มันดีจริงจุจนพี่ก็เห็นแล้วใช่ไหมว่ากเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยมีประโยชน์มากอมผมจะอ้อยพี่ทําขั้นตอนที่1เสร็จก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายขั้นตอนที่สองให้พี่ฟังโอเคโอเคเดี๋ยวพี่จะลองทําดูนะ พี่จ้นเป็นไงบ้างครับพี่จะเป็นยังไงอะก็เป็นข้านี่แหละเล่นผมซะแล้วโอ้ยอ่ะล้อเลงนะก็พออยู่พอกินแล้วสำรวยแล้ววันนี้มีอะไรหรือเปล่ามีสิพี่คือวันนี้ผมจะมาชวนพี่ทําขั้นตอนที่สองต่อไงอ๋อๆๆไหนก็มาแล้วไปกินน้ำกินข้าซะก่อนกินน้ำกันเดียวดีกว่าอย่ากินข้าเลยมันแข็งพี่จ้เงินปันผลสหกรอ์ออกแล้วนะอ้าวเหรอข้าลืมไปเลยเนี่ย แม่มันน่าสนใจนะของดีๆแบบนี้มันต้องมีส่วนร่วมกันหน่อยแล้วสวัสดีครับผมเป็นเทวดาปลอมตัวมาครับ <c oughs> ผมร้อเล่นนะ <c oughs> พวกคุณไม่รู้หรอกคือผมจะมาชวนพวกคุณร่วมลงทุนส่งผลผลิตออกนอกประเทศพวกคุณสนใจไหมครับตกลงคุณสองคนว่างไงโ นี่มันทฤษฎีขั้นที่สามเลยนี่มันเป็นการร่วมลงทุนเพื่อขยายธุรกิจเลยเพี่เออก็ดีนะสิโอเค เธอกับฉันแม้จะไม่ได้พบกันนานเท่าไรฉันก็ยังเฝ้าฝันเฝ้ารอวันี